ครับวันนี้นะครับผมมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกเช่นเคยนะครับผมห่างหายกันไปนานนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Toyota New Fortuner นะครับผมคันนี้เป็นตัว สองจุดแปด วี นะครับผมรุ่นท็อปสุดตารางนะครับผมขับสองนะครับเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับผม เลขไมล์นะขับใช้งานไปเพียง ห้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมขับใช้งานไปน้อยมากๆนะครับผมรถเพิ่งเข้ามาถึงบริษัทเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเบื้องต้นนะฮะมดจะพามาชมภายนอกภายในกันนะครับผมมาเริ่มกันจากด้านโคมไฟหน้ากันก่อนนะครับโคมไฟหน้าเขาจะมาพร้อมกับเป็นตัวโคมไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้นะฮะคาดมาพร้อมกับเป็นตัวไฟ daylight ให้เรียบร้อยนะครับผมโฉมกระจังหน้าเป็นแบบ ที อาร์ ดี หล่อๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะฮะคู่หน้าออกศูนย์ออกโรงงานนะครับผมแล้วก็ตัว <coughs> แม็กนะฮะเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับขอบ ยี่สิบ นะครับเป็นล้อแม็ก ที อาร์ ดี นะครับผมเป็นตัวรุ่นพิเศษนะฮะชุดตกแต่งพิเศษของเจ้าตัว Fortuner เลยนะครับแล้วก็หลังคาสีดำนะครับผมแบบนี้นะครับตัวกระจกข้างนะครับเป็นสีดำเงานะฮะมาพร้อมกับเป็นตัวไฟเลี้ยวปลายกระจกให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะฮะกันสาดติดออกศูนย์ออกโรงงานมาให้สี่บานนะฮะแล้วก็ roll bar ด้านบนนะครับตัวมือจับประตูปิดเปิดเป็นแบบโครเมียมนะครับแล้วก็มีเป็นตัวระบบ Smart Keyless มาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะเบาะภายในครับตกแต่งตามสไตล์ ที อาร์ ดี Sportivo แบบนี้นะครับอ่า เป็นตัวสีแดงตัดสลับสีดำแล้วก็เดินด้ายสีแดงนะครับดูสไตล์โฉบเฉี่ยวตามสไตล์ ที อาร์ ดี เลยนะฮะแล้วก็เบาะนะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับคู่หน้าเลยนะครับปรับได้ถึงแปดทิศทางแปดระดับเลยนะครับกระจกไฟฟ้าออโต้ทั้งหมดสี่บานเลยนะครับแล้วก็เซ็นทรัลล็อกไฟฟ้าปรับกระจกข้างไฟฟ้าพับเก็บกระจกข้างไฟฟ้าอัตโนมัตินั่นเองนะฮะเครื่องเสียงนะฮะ เจ บี แอล นะครับยกชุดรอบคันเลยนะครับออกศูนย์ออกโรงงานแบบนี้นะฮะรวมไปถึงตัวหน้าจอนะฮะก็เป็น เจ บี แอล เช่นกันนะครับตัว เอส ดี card นะครับผมอ่ะตัวนี้เป็นตัว Navigator ออกศูนย์ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ตัวระบบแอร์แบบระบบดิจิตอลนะครับแล้วก็อ่าลงมาด้านล่างตัวนี้เป็นระบบเกียร์ออโต้นะฮะแบบขั้นบันไดนะฮะคอนโซลตรงกลางคาดลาย Kevlar หล่อๆมาให้แบบนี้นะฮะ ตัว Drive Mode มีให้สองโหมด Eco Mode และ Power Mode นั่นเองนะฮะ Auto Start Stop มีมาให้เรียบร้อยนะครับตัวช่วยในการกันลื่นไถลนะฮะแล้วก็เบรกมือเขานะฮะก็หุ้มหนังสีดำมาให้แบบนี้เดินด้ายสีแดงหล่อๆแบบนี้เลยนะฮะตัวพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction ครับหุ้มหนังสีดำเช่นกันแล้วก็เดินด้ายสีแดงด้านบนคาดลายไม้อ่าไม่ใช่ลายไม้ขออภัยครับเป็นลาย Kevlar เลยนะฮะหล่อๆแบบนี้เพิ่มเสียงลดเสียงได้ในตัวพวงมาลัยรับสายวางสายได้ในตัวพวงมาลัยโลโก้โตโยต้าโครเมียมตรงกลางนะครับแล้วก็อ่าตัวนี้นะครับเป็นตัว Cruise Control ล็อกความเร็วคงที่อัตโนมัติได้ด้วยนะฮะ Paddle Shift นะสับเล่นเกียร์ได้เลยนะครับเลขไมล์คันนี้ขับใช้งานไปนะฮะ ห้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะย้ำว่า ห้าหมื่น ห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ ไมล์เดิมๆนะฮะรับมาจากมือเจ้าของเลยใช้งานไปน้อยมากๆนะครับแล้วก็ดูสำหรับตัวการใช้งานนะครับสำหรับพลาสติกตรงกลับบันไดยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับ แอร์ราวด้านบนครับสามตอนนะฮะสำหรับตัวที่ปรับแยกส่วนอิสระนะครับมีให้เรียบร้อยนะครับของผู้โดยสารด้านหลังแล้วก็ลงมาตัวนี้จะเป็นรู power outlet แล้วก็หัวชาร์จปลั๊กอเนกประสงค์นั่นเองนะครับ ตัวดิสเบรกนะฮะมีมาให้สี่ล้อแบบนี้นะครับผมไฟด้านหลังไฟด้านท้ายนะครับแบบ light guiding เรียงเป็นเส้นแบบนี้นะครับผม Full แอล อี ดี เลยนะครับแล้วก็สติกเกอร์นะครับตัวออกศูนย์ออกโรงงาน TRD Sportivo นั่นเองนะครับเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตรนะฮะอ่า ฝาท้ายไฟฟ้าครับใช้งานเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสแบบนี้เลยนะสำหรับลูกค้าท่านใดครับที่สนใจนะครับผมหรือว่ากำลังหารถเป็นเจ้าตัว Toyota New Fortuner นะฮะโฉม ที อาร์ ดี นะฮะคันนี้นะครับผมเปิดราคาพิเศษโปรโมชั่นสำหรับ Most Best Car เลยนะครับผมเพียงแค่ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะย้ำว่า เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับเป็นตัว Toyota New Fortuner สองจุดแปด วี สอง ดับเบิลยู ดี นะฮะปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ขับใช้งานไปน้อยที่สุดเพียงแค่ ห้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะฮะรถเพิ่งเข้ามาวันนี้เมื่อสักครู่นี้เลยนะฮะราคาแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับท่านใดสนใจนะครับผมนัดวันมาดูหรือว่านัดวันมาจองรถนัดวันมาทดลองขับกันก่อนได้นะครับผมซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ซื้อเงินสดคุยเคส by เคสต่อรองราคาคุยราคาหน้างานได้อีกทีหนึ่งนะฮะลองเข้ามาดูรถก่อนหรือว่าท่านใดที่จัดไฟแนนซ์อยากทักมาสอบถามปรึกษาละเอียดเอกสารหรือว่าปรึกษาเรื่องอาชีพนะครับผมโทรเบอร์มาหากับมดโดยตรงได้เลยครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปดครับ สี่ เก้า ศูนย์ครับ สอง เจ็ด สาม เก้านะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่งเบอร์ศูนย์ เก้า แปดครับ สี่ เก้า ศูนย์ครับ สอง เจ็ด สาม เก้านะครับยังไงมดจะทิ้งลิงก์ contact เอาไว้นะฮะใต้ลิงก์อ่าใต้คลิปนี้ทั้งหมดนะครับผมไม่ว่าเป็นตัวแฟนเพจ Facebook หลักหรือว่าเป็นตัวอ่า ไอ ดี ไลน์ นะฮะกดแอดหรือว่าติดต่อนะฮะไปอ่าหรือว่าไปติดตามในเพจ Facebook หลักมดได้เลยนะครับสำหรับวันนี้มดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ